พี่น้องครับกลับมาเจอครับกับเจ้าของคลิปไวรัลนะครับ คนเดิมคลิปเตาถ่านนะครับ ที่มียอดวิวสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวนะครับ มีคอมเมนต์มากกว่า สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คอมเมนต์พี่น้องนะครับ
วันนี้มาตรวจสอบธุรกิจมืดนะครับ อืม ธุรกิจมืด
หลักการรู้สึกว่าสิมีคอมเมนต์นะครับปล่อย <laughs> ว่าให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อ่ามาพอกับตัวเพิ่นว่าเพิ่นคือจังไดเพิ่นจะไปหาจับเตาถ่านฮะทั้งที่แบบเรียนถึงขั้นแบบได้โล่เงินของเอ่อนักเรียนได้ร้อยเลยทีเดียวไปหยังคือยังไปจับเตาถ่านประชาชนสงสัยแล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์มาจังซี่นะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้กำกับนะครับขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ท่านฟังนะครับ อ่าคอมเมนต์แรกคุณโจกซุ่มเพชรบอกว่าถ้าเขาเผาถ่านขายเพื่อเลี้ยงชีพโดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็น่าเห็นใจเขานะเพราะบางคนมันเรียกเกิดไม่ได้สั่นท่านเขาว่า นะครับหลักอีกคอมคอมเมนต์นึงบอกว่า ทำกับคนทำมาหากินที่ได้แค่นี้มันสั่นเล่าว่า
<laughs>
คุณสันติกวินะครับนะครับแล้วอีกคนนึงนะครับจะบอกว่านะครับคุณปานีบอกว่าเขาเขามาเผาถ่านเอาเตาถ่านไปเลยค่ะเก่งมากๆเลยจังกับคนเผาถ่านนี่ว่าสั่นละว่า
อื
นะครับกันไดกับขออนุญาตนะครับให้ท่านนะครับอธิบายสู่เขาเจ้าฟังในสำหรับเรื่องนี้ครับท่านครับ
ม ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาติดตามครับอย่างไรเขาก็ติดตามครับใครที่ติดตามผมเนี่ยจะมีความรู้นะครับเพราะว่าอย่างไรเพราะว่าผมก็พยายามอธิบายสอดแทรกความรู้ทางด้านกฎหมายทางด้านที่ต่างๆให้นะครับ
ครับ
จะได้ผู้ที่ถูกต้องเนาะพี่ว่าเนาะ
ครับผม
บางคนคิดว่าเผาถ่านที่ยังได้กับบ่ผิดมันบ่แม่นครับ
ครับ
นะครับมันมีกฎหมายระบุไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยนะครับโดยพื้นฐานกับเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับพื้นฐานเผาถ่านขายพ่อผมคือเคยเผาถ่านครับ กะว่าจะกะบ่เคยมีตำรวจมาจับตักเทื่อหรอกครับเผาถ่านพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์กับตำรวจบ่จับนี่แล้วเผาถ่านจะเป็นที่เป็นธุรกิจแล้วบ่ขออนุญาตอันนั้นถูกจับแท้นะครับแต่ว่าที่เห็นในคลิปนี่ยังเนี่ยว่าผมไปตรวจนะครับไปตรวจไม่พอต่อท่าแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ซื้อครับพี่วะ
ครับ
นะไปถ่ายคลิปว่าเออก็เลยเซลเลยเลยซื้อมาตรวจธุรกิจมืดแต่ความจริงเนี่ยไปตรวจพวกคดียาเสพติดครับ
จริงๆแล้วเตาถ่านนั่นเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดและมียาเสพติด
แมนครับแมนแมนแมน แมนครับมื้อนี้กับพาพี่ว้าไปก็เห็นอยู่แล้ว <laughs> ครบทั้งปืนแก๊ปทั้งเผาถ่านเลย <laughs>
ก็คือต้องเคลียร์ตรงนี้นะครับเอฟซี
ครับ
แล้วก็คนที่คอมเมนต์ด้านลบมา ตอนนั้นท่านไม่ได้ไปตั้งใจจับคนเผาถ่านแต่คนเผาถ่านนั้นดันค้ายา แล้วก็เอาธุรกิจเตาถ่านนี่บังหน้าแล้วก็มีถ่านเยอะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็เลยจับทั้งสองข้อหาเลย
ครับ แมนครับ ครับผม
ครับผมอ่า
กา ผมเป็นผู้กำกับเลยนะครับพันตำรวจเอกจะไปหาจับคนเผาถ่านไม่กับแมนหรอกครับ <laughs>
นะครับ
นะครับมันบ่แมนอยู่แล้วครับผมนี่
แต่หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็อีกอีกเคสหนึ่งด้วยครับท่าน
ครับ
ที่นี่นี่ตามคลิปนี้เลยครับ
อ่า
แน่
ดีอยู่ทงก็มาหาที่เราเหรอครับ
คลิปที่มีนายตำรวจนะครับท่านหนึ่งนะครับพายสะพายปืนแก๊ปนะครับ
อ๋อ
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหนี่นี่คอมเมนต์ว่าจะคัดตรงนี้เลยคุณเสือพุ่มเสือพุ่มบอกว่า
เออ ครับ
จับปืนแก๊ปอย่างไวเลยว่าซั่น อีกคนนึงก็คือเยอะก็ละนะครับเอ่อ อีกคนนึงกับผู้ใดอีกนี่นะครับคุณถาวรบอกว่าแค่ปืนแก๊ปเขาไปทำมาหากินไปจับเขาทำไมว่าซั่นแล้วว่า และอีกคนนึงนะครับก็คือคุณต้องทำใจให้ได้บอกว่าเขามีไว้ทำมาหากินไม่ได้มีไว้ปล้นว่าซั่นเขาว่านะครับ
อ่า ต้องต้องเรียนจังซี่ครับมือที่สะพายปืนแก๊ปเด็กอะ อันนี้ก็ล่อซื้อยาเสพติดครับนะล่อซื้อยาบ้านะครับมีการ
ครับผม
สอบถามถามขายซื้อขายยาบ้ากันว่ามีงานเลยไปหาเวิงครับ
ครับ
อ่ะไปหาแล้วพ่อปืนแก๊ปบัดเดี๋ยวพี่ว่าที่ปล่อยถิ่มไว้บ่ละครับปืนแก๊ป
ว่าแล้วครับ
นะครับแล้วไอ้คนที่ถือปืนแก๊ปแบบนี้กำลัง อี เอ็ม อยู่ขาอยู่เพิ่งถึงถึงจับคดียาไป
ครับ
นะครับ
กำไร อี เอ็ม ผู้เฒ่าหาลางคนบ่เข้าใจกำไร อี เอ็ม ก็คือ
อ๋อ
อธิบายให้ให้ให้ฟังนะครับ
กำไร อี เอ็ม นี่ก็คือพวกที่พักการพ้นพักโทษครับนะครับพวกพ้นโทษมาเขาพ้นโทษพักโทษไปก่อนนะครับโทษที่เหลือเนี่ยเขาให้มาติดคุกอยู่ขาแทนครับ
พักโทษ
เขาก็จะใช้ปลอกคอแล้วก็ไปไปไปโพอยู่
<laughs>
อยู่ศูนย์ควบคุมของอ่าคุมประพฤตินะครับว่ามีกำไร อี เอ็ม
อ๋อคล้ายๆกับว่ามันสิเป็น
นะครับ
จี พีเอสติดตามตัวคนนี้
ติดติดพี่ติดตามโตครับแมนครับแมนแมนแมน
ห้ามออกเขตบริเวณนี้เจ้า
แมนครับ
อ๋อ
อันนี้ได้ได้การพักโทษเป็นนักโทษชั้นดีเลยก็แล้วแต่มาเสพยามาขายยาไม่มีปืนแก๊ปนี่พี่น้องว่ามันสมควรหมดแหละครับมันก็ต้องเอาไป
ครับ ก็คือเคสนั้นสรุปแล้วท่านไม่ได้ไปจับปืนแจ๊บแต่ท่านไปจับ
นะครับ ครับ โอ้ ยบ่มีบ่มีทางครับ
คนที่พักโทษมาแล้วมีกำไรเอียมมามั่วสุมยาเสพติดอีก
ครับ ครับ
บังเอิญก็เลยไปเจอปืนแก๊ปก็เลยเอาปืนแก๊ปมาด้วย
อ่า โอ้มันก็ต้องเอามาด้วยแหละครับแต่ผู้ผู้ผมไปสองปิกอัพเจ็ดแปดคนที่ไปจับปืนแก๊ปก็บอกเดียวโอ้มันก็ มันก็บ่มีความหมายครับ
ขาดทุนขาดทุนค่าน้ำมัน
ขาดทุนครับขาดทุนแต่ว่าพูดถึงว่าปืนแก๊ปเนี่ยผมว่าประเทศไทยเป็นสำรวจเมืองครับคนที่ตายย้อนปืนแก๊ปเนี่ยหลายก็เปิดตายด้วยปืนแมกกาซีนจุดสับโป่งสามแปดอีก
ครับ
นะครับลูกน้องผมที่เป็นตำรวจทำงานกันเคยตายเพราะปืนแก๊ปนี่แหละครับนะปืนแก๊ปมันว่าภาษาว่าปืนแก๊ปมันอันตรายบ่อันตรายครับถ้ายัดมือหลายๆเนี่ยมันแทงกับลูกปืนธรรมดาอีกต่างหาก
ครับ ครับ
นะครับใครว่าปืนแก๊ปภาษาปืนแก๊ปคือมือทำมาหากินนะครับการทำมาหากินปัจจุบันเนี่ยนะครับเจ้ายิงหนูเจ้าไม่จำเป็นต้องใช้ปืนแก๊ปหรอกครับนะเอาปืนมีหนังสติ๊กเอาปืนมีอ่าปืนผาธรรมดามันก็ยิงได้นะครับไปยิงป่ายิงอย่างกับเอาปืนผาที่เขามีขายนะครับที่ว่าผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับเสือเสือบ่มีเสือบ่มีงัวปลาบ่มีช้างบ่มีอย่างไห่ล่าแล้วนะครับ ยิงนกเจ้าสิยิงนกเอี้ยงจะเอาปืนแก๊ปไปยิง มันจะได้กินอยู่บ่
ครับ
นะครับเอาหนังสติ๊กก็ยังไปนะครับที่ที่ถูกต้องก็มีครับเครื่องมือหากินที่มันว่าอันตรายอีหลีเนี่ยผมว่าห้ามอยู่แล้วครับนะพวกปืนลูกดอกลูกดอกก็มีก็เอาไปครับแต่ปืนแก๊ปเนี่ยมันอันตรายอีหลีนะครับ
ครับ ครับ
ยัดมือดีๆนะครับปืนยาวๆยัดมือดีๆมันแห้งลูกปืนอีกครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วปืนแก๊ปเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
โอ้ผิดอยู่แล้วครับ
ครับ
ถึงแม้จะโทษปรับบ่แพงครับอาจจะปรับประมาณ สองพัน อยู่ศาลนะครับแต่มันก็ผิด
ซึ่งถ้าเจ้าหน้าที่เจอก็จะจับเพราะว่าถ้าไม่จับก็จะผิดหนึ่งห้าเจ็ดอีก
ครับ
แต่ที่สำคัญถ้าอยู่ในมือของกลุ่ม คนค้ายายิ่งต้องจับ
โอ้แมนครับ
ไม่ว่าจะเป็นปืนแก๊ปหรืออาวุธปืนหรือแม้กระทั่งมีดก็ต้องยึดมาก่อนเพราะว่าเขาอาจจะเอาไปก่อเหตุได้อันนี้ก็คือ
แมนแมนครับ
นะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจนะบัดที่นี่เออ
ครับ
นะครับซ่อมได้ไหมผู้เขาซ่อมเห็นเห็นว่าคอมเมนต์นี่เขาซ่อมเห็นเขาว่า
เอออ่ามีมีมีคนฉลาดเห็นอยู่ด้วยพี่
เห็นเขาเห็นกำไรเอ็มอยู่ นะครับก็ต้องซ้อมนิดหนึ่งนะครับอ่านะครับก่อนจะตัดสินใครก็ดูให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับเออเมื่อนี้กับวังบานะครับ
<laughs> ครับ ครับ
เอฟ ซี ของพยาบาลทุกคนนะครับที่เข้าใจนะครับกระแสไวรัลตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผู้กำกับเพิ่นก็กำลังทำงานอย่างเต็มที่ก็คือ อยากให้ทุกคนนะครับซอยสนับสนุนคนเฮ็ดงานนะครับคนทำดีโลกต้องรู้นะครับโดยการนะครับเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันนำเสนอให้คนอื่นได้รู้แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างนะครับให้กับในพื้นที่นั้นๆพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับอืมเป็นตัวอย่างเป็นมาตรฐาน
แม่นครับ เอาอ่า ก่อนที่นั่นก็อยากที่ว่าจะหมู่บ้านนึงเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่น้องอาศัยอยู่บ้านถามพี่ว้าเลย
ครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถ้าพี่ว้ามีประมาณร้อยหลังคาเรือนเนี่ยนะครับมีคนพกปืนแก๊ปอยู่สิบคนในหมู่บ้านเนี่ยพี่ว้ามีความสุขปะ
โอ้ หนาวเหือนแล้วครับ ชิงลุกเหือนแล้วครับ
<laughs> ถามว่าพี่พี่ว้ามีความสุขปะและไอ้คนที่เออ
ห้าว่าพินหูเขาก็เมาเราเขาแบกปืนแก๊ปมากแล่นกันแล้ว
อ่าแมนครับ
อืม
ที่ว่าเป็นสิ่งทำมาหากินผมถามว่าสิ่งที่ทำมาหากินโดยโดยสุจริตทนกับว่าใช่ปืนแก๊ปหรอครับ
ครับ
เนาะเห็นปืนยิงปลายิงอย่างที่เขาโพสต์ทั้งโซเชียลก็ใส่ปืนไม่เป็นปืนแก๊ป
อ่าที่เขาใช้ลอก
นะครับแมนใช้ลอกหมุนนะครับ
นั่นครับ
นะครับเครื่องมือทำมาหากินมันไม่จำเป็นต้องเป็นปืนแก๊ปครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับก็คือหวังว่าสิเข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับสำหรับมื้อนี้เอ้าขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับอติโรจน์ ท่าแจ้งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านพันตำรวจเอกนะครับอติโรจน์ท่าแจ้ง
อ่าแม่จะเป็นพลตำรวจเอกได้มีคนเซลหลายอยู่
ไปว่านะครับเฮ็ดคลิปไปนะครับวิวซิกับเพิ่มตำแหน่งให้เพิ่นเป็นพลตำรวจเอกนะครับ ขอแก่ครับท่านพันตำรวจเอกอติโรจน์
<laughs>
ท่าแจ้งครับขอบคุณมากครับท่านครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ